สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มิลลิสร้างอีกตำนาน กินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์กลางเวที Coachella ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของแฟนๆ เมื่อมิลลิแรปเปอร์สาวชื่อดังได้โชว์บนเวที Coachella งานเทศกาลดนตรีระดับโลก และถือเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวไทยคนแรกอีกด้วยสำหรับโชว์ดังกล่าวเริ่มเวลา 8:50 น.ตามเวลาในประเทศไทย โดยมิลลิได้ขึ้นแสดงเป็นคนที่สองของเวที ปรากฏตัวชุดสีแดงสุดแซ่บพร้อมขนเพลงดังอย่าง Mirror Mirror และสุดปังไปแสดงโชว์ ซึ่งมิลลิทำออกมาได้ดีคงคาแรคเตอร์แรปเปอร์สาวตัวจี๊ดร้องเต้นแรปเอาอยู่หมด เรียกเสียงเชียร์จากผู้ชมอย่างล้นหลาม ก่อนจะจบโชว์มิลลิก็ขอจบแบบไม่เหมือนใคร ด้วยการหยิบข้าวเหนียวมะม่วงเมนูโปรดอันดับต้นๆของชาวต่างชาติ ขึ้นมาทานกลางเวทีตักคำโตๆเข้าปาก รับรองว่าใครเห็นก็ต้องอยากทานตามมิลลิแน่นอนท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ